สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์นะครับคลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาที่พัทยานะครับ คิดอะไรไม่ออกอยากจะเที่ยวไหนคิดถึงพัทยาเลยครับคลิปนี้มาดูกันว่าพัทยามีที่เที่ยวอะไรบ้างไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Terminal Twenty One นะครับตรงนี้นะครับแล้วเรามาช่วงวันไหลของพัทยาด้วยนะครับบรรยากาศคึกคืนสนุกสนานมากๆเลยครับไปดูบรรยากาศที่นี่กันนะครับ
บริเวณหน้าห้างนะครับเขาจะมีจัดกิจกรรมนะครับ มีสวนน้ำนะครับ มีคอนเสิร์ตด้วยครับ กรมยังแบด
โอเคค่ะ เป็นไงจุใจไหม จุใจมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเหล่าสาวก เอฟ ซี เนี่ยดูเดือดมากนะคะ
ใช่
และเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานใดๆ สามารถติดตามได้ทุกช่องทาง วันนี้ขอบคุณแป๊ะแป๊ะแป๊ะมากๆนะคะ ขอบคุณน้องเอฟซีด้ว
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ย
ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานของเขานะคะ ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อนได้เลย
ใช่ สุดยอดมากสนุกมาก นี่ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องคิมซี่ด้วย
สาวสวยสาวสวย
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
ตอนนี้เราออกจาก ห้าง Terminal Twenty One มาแล้วนะครับ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศริมหาดพัทยากันนะครับ โอ้โหนี่ถึงกับเช่ารถกลับมามาเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงต้นชายหาดของพัทยาแล้วนะครับโอ้รถติดมากนะครับรถเยอะมากคนเล่นสงกรานต์เยอะมากนะครับวันไหลพัทยานะครับบรรยากาศสนุกสนานคึกคักมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปข้างหน้าอีกหน่อยนะครับไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะครับ บรรยากาศตอนนี้คึกคักมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปตรงบริเวณพัทยากลางตรงโน้นนะครับ เซ็นทรัลพัทยานะครับ จะมีเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ
ค่ะแล้วก็มีฉิวฉายเบญจกายนะคะ Welcome to Thailand ผสมรำซับชาตรี
บริเวณนี้จะเป็น ทีม ไทยสงกรานต์ย้อนยุคนะ ครับ สมัยโบราณนะครับ
รวมไปถึงนะคะการแสดง ให้ลูดขึ้นไม่ได้ให้ลูดลง ลูดขึ้นแม่ลูดขึ้น เออ เฮ้ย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  ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นประเพณีนะคะที่ได้รับการการันตีจากยูเนสโกแล้วว่าเป็นมรดกโลกทาง วัฒนธรรมนะคะที่จับต้องไม่ได้อีกด้วยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะของชาวไทยรวมถึงค่ะเพิ่มความตระหนักรู้นะคะให้ทุกท่านเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะศึกษา
รำซับชาตรี
ครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมงานวันไหลพัทยานะครับ ซึ่งสนุกสนานคึกคักมากมายนะครับ คนเยอะมากๆนะครับ สนุกสนานมากๆ วันนี้ JingJoe Krub ก็ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ